ปีสิบปี ต้องมีการแจ้งมีการไปบอกกับกรมกรมการขนส่งทางบกด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ อันนี้จะต้องจะต้องไปแจ้งไปบอกยังไงบ้างคะ
คือเอาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดในกรณีที่สมุดคู่มือหรือทะเบียนรถนะครับของท่านผู้ชมเนี่ยอยู่ที่บ้าน
อ่า
หมายถึงรถที่ซื้อเงินสดรถที่ไม่ค้างไฟแนนซ์นะครับเอ่อเอกสารที่ท่านผู้ชมจะต้องใช้นะครับก็คือหลังจากที่รถของท่านผู้ชมเนี่ยติดตั้งติดตั้งแก๊สมาอย่างเรียบร้อยแล้วถูกต้องหมดทุกอย่าง
ค่ะ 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 อ่าถ้ามีคู่มืออย่างนี้ค่ะ
นะครับประการที่หนึ่งก็คือสมุดคู่มือนะครับคือทะเบียนรถ
อืม
ในกรณีถ้าเกิดว่าทะเบียนรถไม่ได้อยู่กับท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับอาจจะเป็นจัดไฟแนนซ์อะไรทำนองเนี้ยนะครับทะเบียนไม่ได้อยู่ที่เราก็ไม่มีปัญหาอะไรถ้าเกิดท่านผู้ชมมีเพราะยังไงท่านผู้ชมต้องมีสำเนาทะเบียนรถอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมเอาสำเนาทะเบียนรถก็ได้นะครับ
ค่ะ อืม
ไปที่กรมการขนส่งทางบกนะครับพร้อมเอ่อมีทะเบียนรถหรือสำเนาทะเบียนรถนะครับแล้วก็อย่างที่สองก็คือบัตรประชาชน
ค่ะ ค่ะ
สำเนาบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ใบรับรองวิศวกร
อ่าซึ่งอันนี้ทางร้านเนี่ยจะออกมาให้เรา
นะครับ ทางร้านที่เขาจะออกให้เรา
ค่ะ
นะครับระบุเลขเลขถัง ระบุเลขตัวรถนะครับหมายถึงกทรถของเราอย่างเรียบร้อยเพราะฉะนั้นถูกต้องแล้วก็ไปแจ้งเปลี่ยนที่กรมการไปแจ้งเปลี่ยนที่กรมการขนส่งทางบกนะครับในทะเบียนรถนะครับท่านผู้ชม
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
ในทะเบียนรถเนี่ยนะครับเขาจะระบุนะครับคือปกติเนี่ยเชื้อเพลิงนะครับตรงช่องเชื้อเพลิงเนี่ยเขาจะเขียนว่าเบนซิน
ค่ะ จะเป็นอ่า อ่าค่ะ
นะครับ เบนซินแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมไปแจ้งเปลี่ยนเป็นใช้ LPG หรือ ซี เอ็น จี เนี่ยเขาก็จะเขียนว่าเบนซินสลับ ซี เอ็น จีหรือเบนซินสลับ
อ๋อ
LPG นะครับส่วนรายละเอียดด้านหลังนะครับออยู่ในหน้าที่
ค่ะ ค่ะ
หน้าสิบแปดนะครับ จะระบุชัดเจนเลยนะครับ
ค่ะ
นะครับว่าแจ้งใช้ก๊าซ ซี เอ็น จี หรือ LPG นะครับสลับเบนซินตามหมายเลขถังตามกททะเบียนรถตรงนี้นะครับ
อืม ค่ะก็ถือว่าเป็นประวัติของรถเรา
ก็คือ เป็นประวัติของรถนะครับคือแจ้งใช้รถ
ค่ะ
ทีนี้ถามผมว่าในกรณีถ้าเกิดว่าไม่ไปแจ้งได้ไหมทำไมฉันจะต้องไปแจ้งรถฉันเสียประวัติรถฉันใช้น้ำมันเบนซินอยู่ดีๆทำไมจะไปแจ้งใช้กงใช้แก๊สเดี๋ยวเวลาขายรถฉันจะเสียราคา
อืม อืม
มันก็ไม่ได้ครับท่านผู้ชมพอถึงพอถึงกำหนดหนึ่งปี ท่านผู้ชมจะต้องเสียภาษีถูกไหมครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมจะต้องนำรถไปตรวจสภาพ นะครับทีนี้ถ้าเกิดรถไม่เกินเจ็ดปีก็ไม่เป็นไรในกรณีถ้าเกิดรถเกินเจ็ดปีเนี่ยต้องรถไปตรวจสภาพ
อ๋อ ค่ะ
แล้วในเล่มเนี่ยมันไม่ได้ระบุว่าใช้แก๊ส
ค่ะ
แล้วรถท่านผู้ชมมีแก๊สอยู่มันก็จะต่อภาษีไม่ได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องทำให้มันถูกต้องซะ
ค่ะ
นะครับ
อาจจะดัดแปลงจะยังไงจะปรับปรุงก็ทำให้มันถูกกฎหมายซะ
อ่า หรือแม้กระทั่งท่านผู้ชมอยากจะขายรถคันนี้และดำเนินเอาดำเนินการเอารถเข้าไปตรวจสภาพที่กรมการขนส่งทางบกนะครับในเล่มไม่มีระบุเลยว่าใช้แก๊สแล้วมีถังแก๊สอยู่หรือมีหม้อต้มอยู่เนี่ย
อืม ค่ะ
ท่านผู้ชมก็ไม่ผ่านการตรวจสภาพท่านผู้ชมก็ขายรถไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เรียบร้อยซะดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะช่วงหน้าเราจะกลับมาเปิดสายแล้วนะคะในช่วงคลินิกยานยนต์ตอนนี้พักกันก่อนครู่เดียวค่ะ เข้าสู่ช่วงคลินิกยานยนต์แล้วนะคะเอาล่ะค่ะคุณชัยพรคะตอนนี้เนี่ยมีคำถามเข้ามาแล้วเรื่องแก๊สด้วยแล้วก็หลากหลายเรื่องราวมากเลยนะคะมากันที่คำถามแรกที่เมื่อสักครู่นี้เองนะคะโทรเข้ามาหาเราคุณประภาสกรุงเทพเองค่ะบอกว่าเป็นรถยนต์โตโยต้านะคะ ซี วี ที ไอ ติดหัวฉีดเครื่องโตโยต้าหกสูบเวลาวิ่งแก๊สแต่ทำไมน้ำมันมันถึงลดลงเหตุการณ์แบบนี้นี่นะคะเป็นไปได้ไหมแล้วจะแก้ไขยังไง
ที่จริงแล้วเรื่องนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่าที่จริงแล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมใช้แก๊สมันก็ต้องหมดแต่แก๊สน้ำมันมันจะต้องไม่หมดด้วยนะครับคือที่จริงแล้วน้ำมันเนี่ยมันจะหมดด้วยแต่ตอนที่ว่าเราสตาร์ทน้ำมันนะครับคือหลังจากที่เราตัว
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
auto start เนี่ยทำงานแล้วแล้วก็เป็นเป็นระบบแก๊สไปแล้วเนี่ยน้ำมันจะต้องหยุดการจ่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะต้องนำรถเนี่ยกลับไปตามไปที่สถานที่เขาติดตั้งแก๊สให้นะครับตรวจระบบ
ค่ะ อืม
ตัวตัดปั๊มติ๊กเนี่ยจะต้องมีปัญหาแน่ๆนะครับก็คือ
ค่ะ
error ในระบบนะครับจะต้องหยุดน้ำมันให้ได้ไม่ใช่ว่าใช้แก๊สแล้วน้ำมันก็ยังวิ่งหายไปอีกนะครับถือว่าผิดปกติและอันตรายด้วยครับ
ค่ะ อย่างนี้มันจะอันตรายไหมคะ อ๋ออย่างนี้คุณคุณประภาสต้องระวังด้วยแล้วก็แก้ไขซะด้วยโดยด่วนเลย
นะครับ นะครับ ครับรีบแก้ไขซะโดยด่วนครับ
ค่ะเอาละค่ะมาอีกหนึ่งคำถามต่อเนื่องเลยนะคะคุณสมานจากจังหวัดราชบุรีนะคะถามมาบอกว่าเป็นเบนซ์นะคะสองแปดศูนย์ ซี อี สองประตูบอดี้หนึ่งสองสามนะคะเครื่อง สอง เจ หกสูบจะไปติดแก๊ส LPG ดีหรือเปล่าและถ้าติดเนี่ยจะติดแบบไหนดีคะ
ครับเอ่อถ้าเกิดว่าจะเอาแบบระบบดีหน่อย
อืม
นะครับหกสูบนะครับก็ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทในระบบหัวฉีดนะครับแล้วสำหรับเครื่อง
ค่ะ
J เนี่ยนะครับก็ค่อนข้างจะมีความเสถียรกับแก๊สเนี่ยมากพอสมควร
อืม
นะครับแล้วในระดับน้ำมันเอ่อสามสิบกว่าบาทณตอนนี้นะครับก็ติดเถอะครับ
ค่ะ <laughs> ติดเถอะนะคะเครื่องเจลุยได้อยู่แล้ว
นะครับ ครับหัวถ้าก็จะเอาดีหน่อยก็ติดหัวฉีดไปเลยนะครับ
อ่า
ถ้าพอใช้ได้
ค่ะ
mix สำหรับเอ่อถ้าจะเอาพอใช้ได้สำหรับ mixer mixer เนี่ยสำหรับเครื่อง สอง เจ ตัวนี้ก็ก็ยังพอไหวครับ
ค่ะ
ก็ประมาณหมื่นกว่าบาท
ค่ะมากันอีกหนึ่งคำถามนะคะไหนๆเรื่องแก๊สแล้วตอนนี้ก็ก่อนที่จะรอสายทางบ้านนะคะก็ขอแก๊สไปก่อนละกันนะคะเป็นคำถามมาจากคุณผู้หญิงนะคะบอกว่ากำลังจะไปติดแก๊สนะคะตอนนี้ใช้รถ Toyota Vios รุ่น E อยู่นะคะใช้มาได้เจ็ดเดือนแล้วค่ะกำลังลังเลใจว่าจะไปติดแก๊สดีหรือเปล่าอยากทราบความคิดเห็นว่าควรติดดีไหมและมีความปลอดภัยมากน้อยขนาดไหน Vios รุ่นปัจจุบันนี่แหละค่ะ
ครับหนึ่งเป็นสุภาพสตรี
ค่ะ
สองรถเพิ่งเจ็ดเดือนนะครับเอ่อถ้าเกิดว่าใช้รถไม่มากนะครับก็อยากให้ใช้น้ำมันไปก่อนนะครับยังไม่ต้องรีบร้อนติดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าวันวันหนึ่งเนี่ยใช้น้ำมันมากแล้วคำนวณดูแล้วค่าใช้จ่ายมันสูงนะครับถ้าจะติดก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรก็ไม่ได้เดี๋ยวนี้นะครับแม้กระทั่งระบบถังระบบอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็ตามสถานที่อย่างที่ผมเรียนข้างต้นก็คือเราเลือกสถานที่ติดตั้งให้มันมาตรฐานนิดนึง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับก็ไม่ไม่น่าจะคำนึงไม่ถึงเรื่องความที่จะไม่ปลอดภัยสักเท่าไหร่นะครับน่าจะมีความปลอดภัยอยู่ระดับหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ ขอแนะนำให้ติดระบบหัวฉีด
อืม
นะครับก็ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับเยอะแยะเลยมีทั้งเกาหลีญี่ปุ่นจีนอิตาลียังไงก็ต้องเลือกให้ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ยังไงก็อ่ะตัดสินใจแล้วก็ลุยไปเลย เพราะว่าบางทีนี่อาจจะแบกรับในเรื่องของราคาค่าน้ำมันไม่ไหวจริงๆนะคะ
อ่าครับ
ก็ต้องใช้ทางเลือกกันไป มากันที่คำถามทางโทรศัพท์ค่ะ จากจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ คุณเพียรอยู่ในสายคุณเพียรสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ ได้ยินเสียงชัดเจนเชิญเล่าคำถามเลยค่ะ
อ่าผมอยากถามเรื่องเบรกรถนะครับผมไปใส่เบรกทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ
ค่ะ
ทีนี้มันเบรกไม่ค่อยอยู่นะครับมันเกี่ยวกับอะไรครับ
อืม
เออเป็นเป็นรถอะไรครับ
โซลูน่าครับ
โซรูน่า ไม่ใช่ตัว วีออส ตัวก่อน วีออส ใช่ไหมครับ
ปีสี่ศูนย์นะครับ
ปีสี่ศูนย์
อ๋อเก้าเจ็ดครับตัวเก่านะครับ
ครับ
ค่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนผ้าเบรกมาใช่ไหมครับ
ครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ
แล้วเบรกเบรกนี่กลับแย่กว่าเก่าเลยเหรอครับ
คือ
มันเบรกไม่
อยู่เป็นบางจังหวะต้องย้ำถึงสามสี่เที่ยวนะครับ
อืม ไปเปลี่ยนมาแล้วแต่ว่าต้องย้ำบ่อยๆค่ะ
แล้ว แล้วแล้วแล้วเวลาเหยียบเนี่ยมันต้องเหยียบลงไปลึกกว่าเก่าไหมครับหรือว่ามันมีอาการสู้เออมันลึกมากใช่ไหมครับ
ลึกมากครับ ครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยที่จริงแล้วมันคงไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับผ้าเบรกที่คุณไปทำมา
ครับ
อืม
นะครับเอ่อคุณจะต้องไปตรวจสอบระบบแม่ปั๊ม
ค่ะ
นะครับ
โอ้ปั๊มเหรอครับ
ครับตัวปั๊มหน้าหม้อลมนะครับว่าอาจจะมีช่วงการตีกลับของน้ำมันนะครับคือลูกยางเนี่ยอาจจะเน่าอาจจะเสื่อมคือในจังหวะที่คุณเหยียบเบรกลงไปเนี่ยที่มันมีอาการจมนะครับคือลักษณะการ
ค่ะ
ครับ
ตีกลับของน้ำมัน
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ
ปัญหาอยู่ที่แม่ปั๊มหน้าหม้อลมครับถ้ามันมีปัญหาจริงๆนะครับช่างเขาจะรื้อมาถอดมาดูเนี่ยถ้ามันมีรอยนะครับถ้ามันมีรอยมากเนี่ยก็อย่าไปซ่อมนะครับ
อืม
ตัวหนึ่งอย่างเก่งก็ไม่น่าจะเกิน พันต้นๆนะครับเปลี่ยนไปซะเลยดีกว่าแม่ปั๊มตัว
แล้ว
ค่ะ
นั้น
อ๋อ
นะนะครับ
ครับครับ ทีนี้อยากรู้เรื่องหม้อน้ำด้วยนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับ
หม้อน้ำผมไปทำมาใหม่เนี่ยครับ
ครับ
ทีนี้ เวลาวิ่งจอดทิ้งไว้นะมันมันจะแห้งนะครับมันเกี่ยวกับอะไรครับ
อืม
เอ่อหมายถึงไม่ได้ใช้รถเหรอฮะ
ก็ไม่ได้ใช้อาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อ่าแล้วแล้วน้ำมันหายไปเองเหรอครับ
ครับ
เอ่อแล้วหม้อน้ำทำมาใหม่นี่หมายความว่าซื้อเปลี่ยนใหม่หรือว่าไปซ่อมมาครับ
เปลี่ยนใหม่เลยครับ
อ๋อเปลี่ยนใหม่เลยใช่ไหมครับก็สรุปสรุปแล้วเรามีความมั่นใจได้เลยว่าหม้อน้ำเนี่ยไม่รั่วแน่นะครับเพราะของใหม่
อืม
นะครับเอ่อก็คงจะต้องตรวจดูตามข้อข้อยางท่อน้ำเข้าน้ำออกนะครับที่มีตัวตัวแคมรัดนะครับ
อืม
นะครับ
อ๋อ
ต้องตรวจคงต้องตรวจรอยรั่วนะครับเพราะรถจอดอยู่เฉยๆเนี่ยซึ่งซึ่งรถจอดอยู่เฉยๆเครื่องยนต์เนี่ยมันไม่ได้ทำงานอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
มันก็ไม่มี pressure สักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยคงจะต้องมีรอยรั่วที่ชัดเจนครับ
อืม อย่างนี้นี่ผิดปกติแน่ๆแล้วล่ะ
ผิดปกติแน่ๆแล้วก็ต้องมีมีรอยรั่วให้เห็นชัดเจนครับ
โอ้
ค่ะ
นะครับ
ครับครับครับ
เอาเป็นว่าตรวจสอบสองเรื่องเลยนะคะ คุณเพียร
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
เอ๊ะ ถ้าหากว่าไปเปลี่ยนผ้าเบรกมาแล้วนี่นะคะ มันมีโอกาสที่จะเกิดปัญหากับผ้าเบรกใหม่ที่เราไปเอามาไหมคะ อย่างที่คุณเพียรตั้งข้อสงสัยมาตอนแรกพอจะมีอะไร ถ้าถามว่าเกิดเนี่ย
ก็
จะเป็นอะไรได้บ้าง
คือที่จริงผมถามไงครับว่าเบรกระบบเบรกคือเบรกเนี่ยมันลึกไหมนะครับคือถ้าเบรกลึกเนี่ยคือลักษณะเรานึกถึงหลักความจริงไงครับว่าแม่ปั๊มหน้าหม้อหน้าหม้อลมเนี่ยจังหวะถ้าเราเหยียบปุ๊บเนี่ยถ้ามันยันอยู่เนี่ยมันไม่มีการ
อืม อืม